คาถาบูชาหลวงพ่อบ้านแหลม วัดเพชรสมุทรวรวิหาร จังหวัดสมุทรสงคราม สัทธาวชิระสมุทธวรวิหาเร ปัตถิติตัง นระเทเวหิ โปชิตัง ปัตตหัตถัง พุทธรูปัง อหัง วันทามิ ทูระโต ป้องกันโรคภัยป่วยไข้ แลเสกทำน้ำมนต์ เพื่อใช้ดื่ม แลใช้อาบ เป็นสิริมงคล คาถามหาอำนาจของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เอวังราชสีโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหนะเม สีละเตเชนะ นามราชสีโห อิทธิฤทธิ์พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรูอปราชยัง อิทธิฤทธิ์พระธรรมังรักษา สารพัดศัตรูอปราชยัง อิทธิฤทธิ์พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรูอปราชยัง คาถาอิทธิฤทธิ์หลวงพ่อปาน พุทโธพุทธังนะกันตังอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ เป็นพระคาถาป้องกันตัว เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีศัตราวุธร้ายแรงทุกชนิด ทั้งมีดไม้หรือระเบิด ให้ภาวนาดังนี้ อุทธังอัตโทนะโมพุทธายะ คาถาพญายม ป้องกันภัยพิบัติทั้งปวง กล่าวว่า ปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตตเมตะนิพพานังสุขโตจุติ คาถาหลวงปู่ศุข วัดป่าคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท ภาวนาก่อนขึ้นรถลงเรือขึ้นเครื่องบิน ท่องเสมอป้องกันภัยพิบัติ กล่าวว่า สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ มะอะอุ พระคาถาพุทธวิทยาคม ของหลวงปู่ครูบาธรรมชัย วัดทุ่งหลวง จังหวัดเชียงใหม่ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง จาติกันตัง มะระณะกัน ปานาติกัน สารพัดกันกัน พุทธัง อะระหัง จังงัง ภาเว สัมปติฉามิ เม สัมมุขา สัพพะหารติ เตสัมมุขา อิอะระนัง อะระหัง กุศลา ธัมมาสัมพุทโธ ทุสะนะโสนะโมพุทธายะ คาถาพระพุทธเจ้าทรงชนะมาร ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปัญจมาเรชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง จตุสัจจังปะกาเสสิธรรมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชะยมังคะลัง ปัญจมาเรชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจตุสัจจังปะกาเสสิธรรมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชะยมังคะลัง ป้องกันอันตรายทั้งปวงศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวา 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 คาถาหลวงปู่โอภาสีหลวงปู่ถนนตก วัดหลวงปู่โอภาสีเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานคร อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปะทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหัง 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 คาถาบทนี้หมั่นสวดภาวนาเป็นประจำทั้งเช้าเย็น จักทำให้ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข สิ่งที่เราปรารถนาอยากให้ ผู้อื่นเป็นสุข คำบูชาพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังอะระหังพุทโธธัมมังอะระหังพุทโธ สังฆังอะระหังพุทโธ พระครูพิสิทธิ์อัฏฐการโรนะโมพุทธายะ คาถาสืบสร้างทางสวรรค์ไปสู่พระนิพพาน ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี มันให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาและระลึกถึงพระพุทธคุณ ด้วยการกล่าวว่าพุทธะพุทธาพุทเทพุทโธพุทธังอะระหังพุทโธอิติปิโสภะคะวานะโมพุทธายะ มันภาวนาจักทำให้มีความสุขมีอายุยืนและเข้าถึงพระนิพพานในที่สุด คาถาบูชาสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี อิติปิโสภะคะวาราชาโตท้าวเวสสุวรรณโนพระละสุขังพรหมรังสีนามโตอะระหังพุทธโตนะโมพุทธายะ คาถาบูชาหลวงพ่อวัดปากน้ำ ด้วยการภาวนาว่า สัมมาอะระหัง เพื่อหวังความสุขความเจริญความปลอดภัยแก่ตนและครอบครัวทั้งปรารถนาเข้าถึงธรรม ควรภาวนาบทนี้ในทุกอิริยาบถ บทมหามนต์หเรกฤษณะหเรกฤษณะกฤษณะกฤษณะหเรหเรหเรรามหเรรามรามรามหเรหเร คาถาอาราธนาพระศรีวลี ศรีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปุชิโตโสระโหปัจจยาติมหิ ศรีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวาภิปุชิโตโสระโหปัจจยาติมหิ อหังวันทามิตังสทาศรีวลีเถระสะเอตังคุณัง โสทิลาพังพระวันตุเม คาถา บูชา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระแก้วมรกต วัดพระศรีรัตนศาสดารามกรุงเทพมหานคร พุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิ ทุติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิตติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิเอเตนะสัจจวเชนะมหาเตโชเจวะมหาปัญโยจะมหาโพโคจะมหายโสจะภวันตุเตนิพพานัสสะปัจจโยโหตุ คาถาบูชาพระสยามเทวาธิราช สยามเทวาธิราชาเทวาติเทวามหิทธิกา ไทยรัตถังอนุรักขันตุ อาโรคะเยนะสุเขนะจะเอเตนะสัจจวัชเชนะสุวัตถิโหตุสัพพัทธา สยามเทวานุภาเวนะสยามเทวเตชะสา ทุกขโรคะพยาเวราโสกาสตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต ชยสิทธิทนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุธีจะยะสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต คาถากำแพงแก้วเจ็ดชั้น สวดภาวนาเสมือนมีกำแพงแก้วมหึมามาคุ้มกัน แม้อยู่ในถิ่นอันตรายศัตรูและสัตว์ร้าย มิอาจทำสิ่งอันตรายแก่เราได้ พุทธังสตตรัตนมหาปาการังสารนังคัจฉามิธัมมังสตตรัตนมหาปาการังสารนังคัจฉามิสังฆังสตตรัตนมหาปาการังสารนังคัจฉามิ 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 ใช้สวดเป็นทักษิณาวัตร ป้องกันสัพพภัยวิเศษนักแล คาถาปัดอุปสรรคพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างบาทอิติปิโสภะคะวา คาถามหาเมตตา มะเมตตาจะมหาราชาอะเมตตาจะมหาราชาโอเมตตาจะมหาราชาสัพพะสิเนหาจะปูชิตาสัพพะสุขังมหาลาภังราชโกทังวินาสสันติชนาโกทังวินาสสันติสัพพะโกทังวินาสสันติ พระคาถานี้ใช้ในทางเมตตาดีนัก ให้ท่องไว้เสมอ เพื่อมีคนเมตตารักใคร่เอ็นดู คาถาเมตตามหานิยมณเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาสสันตุอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะ คาถาผูกใจพระพุทธังร่วมจิตพระธัมมังร่วมใจพระสังฆังหลงไหลร่วมใจพระพุทโธนะโมพุทธายะ คาถา ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บด้วยการระลึกถึง พระคุณแห่งพระรัตนตรัย สักตวาพุทธรัตนังโอสถังโอตมังวารังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันโตปทวาสัพเพทุกขาบูปะสะเมนตุเต สักตวาธรรมรัตนังโอสถังโอตมังวารังปาริลาโหปะสามานังธรรมเตเชนะโสทินานะสันโตปทวาสัพเพพยาบูปะสะเมนตุเต สักตวาสังฆรัตนังโอสถังโอตมังวารังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันโตปทวาสัพเพโรคาบูปะสะเมนตุเต สักตวาพุทธรัตนังโอสถังอตมังวารังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันโตปทวาสัพเพทุกขาบูปะสัมเมนตุเม สักตวาธรรมรัตนังโอสถังอตมังวารังปาริลาโหปะสัมมานังธรรมเตเชนะโสทินานะสันโตปทวาสัพเพพยาวูปะสัมเมนตุเม สักตวาสังฆรัตนังโอสถังอตมังวารังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันโตปทวาสัพเพโรคาวูปะสัมเมนตุเม คาถาป้องกันตัว ใช้ป้องกันตัวได้ทุกขณะ กล่าวว่าคาเตสิคาเตสิกิงการนาคาเตสิอหังปิตังชานามิชานามิ